เขาบอกว่ากรรมไม่มีใครบอกกรรมไม่มีครับเช่นผมยักคิ้วกับจิ๊กโก๋ด้วยความทะลึ่งคลึกครื้นนี่เขาเรียกว่าสร้างเหตุครับผลมาเริ่มมาครับจิ๊กโก๋ชูหมัดจะมาชกหน้า ผมต้องรีบทำกรรมใหม่ที่ดีซะด้วยการยกมือไหว้ขอโทษขอโทษครับพี่ไม่ได้ตั้งใจแซวครับหน้าเหมือนเพื่อนผมเป๊ะเลย ขอโทษที่ทำให้พี่เสียอารมณ์ขอบคุณที่พี่ไม่ถือจิ๊กโก๋เลยยิ้มบอกไม่เป็นไรน้องแต่วันหน้าอย่ายักคิ้วซีซัวกันแล้วกัน ตรงนี้ก็เรียกว่าทำกรรมดีเพิ่ม ผลมันจึงปรากฏเป็นระลอกระลอกว่าอย่างนั้นแล้วใครบอกว่าผลกรรมไม่มีบาดแซวพระแจกพระ ทำไมไม่พูดถึงทนายแจกหมากกันบ้างนะครับ เพราะเห็นทนายเวลาขึ้นศาลนะครับยุยุอัยการยุยุท่านไต่เท้านะครับพอออกมานอกห้องปั๊บแล้วค่อยแอบต่อยบ้างอะไรบ้างนะครับก็พูดบ้างเลยครับพระแจกพระไม่ดีกว่าทนายแจกหมากเลยครับผมเห็นในอดีตเนี่ยผมดูในฎีกา ปรากฏว่าเขาถือตะเกียงรั้ว มาตีหัวกันตอน5 โมงเย็น แต่ตอนส่งฟ้องนะบอกว่าตีกันยามวิกาลว่ากันไปว่ากันมาครับว่าความปรากฏว่าหลุดคดีครับยกฟ้องเพราะว่าฟ้องไม่ตรงกับเวลาเห็นไหมลูกเล่นตกลงระหว่างคุณธรรมที่มาจากศาสนาเนี่ยกับหลักกฎหมายเนี่ยอะไรมันควรจะมีความสำคัญดีกว่าผมขอเปรียบเลยว่ากฎนั้นเหมือนกับถุงยางอนามัยครับ ธรรมะเหมือนกับจีวรที่เอามาครองใจเอาไว้ แม้ว่านางลมจะเต้นยั่วยาวยังไงก็ตามแต่นะครับ ระหว่างถุงยางอนามัยที่เสี่ยงต่อการเป็นเอดส์กับจีวรที่ครองอยู่เนี่ยอะไรมันชัวร์กว่าอะไรปลอดภัยกว่าครับมันสิ่งนั้นนะครับสำคัญสูงกว่าอยู่แล้ว
ท่านหัวหน้าฝ่ายเสนอเมื่อสักครู่นะครับ บอกว่าขโมยเงินท่านผู้ดำเนินรายการไปหลายครั้งหลายหน นะครับ ครั้งละพันขอเรียนให้ทราบนะครับว่า ตรงนั้นความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตรา 334 เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ คดียังไม่ขาดอายุความนะครับ ถ้าคุณแอ้แจ้งความดำเนินคดีวันนี้นะครับ ถูกจับทันที ประกันตัวด้วย ครับพูดถึงผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอท่านที่สองนะครับ ท่านก็เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ผมนะครับ ท่านเปรียบเทียบเปรียบเปยนะครับ ว่ากฎหมายนั้นเหมือนถุงยางอนามัย คือไม่ทราบว่าท่านไปเรียนที่ไหนมานะครับ เท่าที่สืบทราบมาจบมาจากนิติศาสตร์บัณฑิตรามคำแหง แล้วอาจารย์ก็ไม่เคยมีใครสอนนะครับว่ากฎหมายนั้นคือถุงยางอนามัย คนอื่นฟังไม่รู้เคลิบเคลิ้มตามด้วยกฎหมายเหมือนถุงยาง ถุงยางก็มีลักษณะ ทรงกลมทรงรี ยาวใหญ่อะไรที่ไปเรื่อยเปื่อยความจริงไม่ใช่ กฎหมายนั้นคือกฎเกณฑ์กติกาในสังคมที่ใช้บังคับให้ทุกคนปฏิบัติตาม คนเรานะครับจะต้องสัมผัสอยู่กับกฎหมาย ตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย พอตายไปแล้ว ทรัพย์สมบัติที่หากินมาตลอดทั้งชีวิต ตกเป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทต้องไปเปิดกฎหมาย ว่าใครมีสิทธิ์ได้รับมรดกตรงนี้ และถ้าไม่มีกฎหมายนะครับ มีแต่ศาสนา เปิดออกมารู้ไหมครับว่าใครจะได้รับมรดก ไม่รู้ ใครครับ ปรากฏว่าเจ้ามรดกมีความคุ้นเคยกับคนใช้ที่สุดเพราะเนื่องจากว่ามีความคุ้นเคยเป็นกันเองตีสองตีสามเขาหากันตอนดึกดื่นอย่างนี้กฎหมาย จะถ้าไม่มีกฎหมายมรดกตรงนี้ตกไปยังคนใช้ได้ไหมครับไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มีกฎหมาย มีกฎมีเกณฑ์มีว่าผู้ใครเป็นผู้สืบสันดานใครเป็นผู้บุพการี พี่ป้านะลงไปเรื่อยๆเป็นทอดทอดทอดการปรามการปราบหรือว่าการค้าประเวณีปรามการค้าประเวณีขอเรียนให้ทราบว่าบ้านเมืองเรานะครับบ้านเมืองอื่นก็เหมือนกันมีกฎหมายเรื่องปรามการค้าประเวณี ใครค้าประเวณีจะต้องถูกจับถูกลงโทษมีทุกอย่าง ถ้าไม่มีกฎหมายตัวนี้ เป็นไงครับวุ่นวายหมดต่อไปก็จะกลายมีสมาคมผู้ค้าประเวณี เสร็จแล้วก็จะมีสมาคมแมงดา ผู้ประกอบการควบคุมการค้าประเวณี
เหตุที่โสเภณียังมีอยู่ ก็เพราะว่า มันมีแต่กฎหมายปรามนะครับ ไม่มีกฎหมายปราบ โสเภณีนี่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว 2,000 กว่าปีศาสนาแก้โสเภณีไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นถ้ากฎหมายจะแก้จริงๆนะครับผมคิดว่าทำได้ถ้าเรามีกฎหมายปราบโสเภณีใครเป็นประหารชีวิตหมดรับรองไม่มีนะครับ ในอนาคต กฎหมายเราคงปรับไปเรื่อยๆอาจจะมีกฎหมายที่เข้ามาควบคุม สิ่งผลิตใหม่ๆเช่นมีหุ่นยนต์นะครับอาจจะมีคนผลิตหุ่นยนต์ ที่ มีอัจฉริยะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายได้ในอนาคตอาจจะมีกฎหมายที่จะคุ้มครองสิทธิ ของหุ่นยนต์สตรี ที่ไม่ป้องกันไม่ให้ถูกทำไม่ดีไม่ร้ายโดยนายจ้างก็ได้นะครับในส่วนของรัฐบาลถ้าจะปกครองด้วย ศาสนาประกาศว่า ท่านมี เงินมากก็เสียภาษีมากมีเงินน้อยก็เสียภาษีน้อยอย่าสะสมถ้าท่านเสียภาษีมาก ชาติหน้าท่านจะได้ไปสวรรค์ท่านจะได้ไปนิพพานคิดว่ามีคนเสียภาษีไหมครับ
20,000 อยากได้คืน200 ล้านนี่เป็นการค้ากำไรเกินควร อันนี้ผมขอเรียนให้ทราบไม่เกินควรครับเราคิดดอกเบี้ยทบต้นเป็นเวลา1ชาตินะครับ เพราะไปเอาคืนชาติหน้านะครับแล้วท่านนายกท่านพูดนี่ทำให้ผมเป็นห่วงมากทีเดียวนะครับท่านบอกว่าต่อไปจะต้องมีกฎหมายป้องกันสิทธิของหุ่นยนต์สตรีนะฮะไม่ให้นายจ้างไปกระทำไม่ดีมิร้ายหุ่นยนต์ คิดดูสิครับจิตใจคนที่ห่างไกลศาสนานะครับกระทั่งหุ่นยนต์ก็ยังจะทำนะฮะ แล้วท่านก็มาแปลนะฮะอัตตาหิอัตโนนาโถเด็กแปลว่าตาโถทำนาด้วยเครื่องจักรอัตโนมัตินะฮะอันนี้เป็นการแปลที่ผมคิดว่าท่านเอามาจากเด็กจริงฮะแต่เป็นเด็กที่ทำงานในสภาทนายความนะฮะ ก็เลยติดเชื้อบางอย่างมานะฮะเลยแปลไปอย่างนั้นนะครับแล้วก็มาบอกว่าอะไรถ้าไม่มีกฎหมายควบคุมรายการนี้อาจจะทำอะไรแปลกๆเช่นผู้ดำเนินรายการแต่งตัวโป๊ะๆเพื่อดึงดูดให้คนมาดูนะผมถือว่าพูดอย่างนี้นะครับเป็นการทำให้ผู้ดำเนินรายการเสียหายนะครับถ้าผู้ดำเนินรายการนี้แต่งตัวโป๊ผมเชื่อว่าคนจะดูน้อยลง เพราะคนที่ดูรายการนี้จิตใจเขาไม่ได้อยากดูสิ่งโป๊ๆนะฮะ แล้วท่านยังมาบอกอีกว่าถ้าฝ่ายค้านแต่งโป๊เนี่ยดูได้ผมยอมรับครับหุ่นอย่างฝ่ายค้านเนี่ยถ้าแต่งโป๊นะครับดูได้แล้วดูแล้วจะเป็นประโยชน์นะครับคนจะปรงนะ จะเข้าวัดมากขึ้นนะครับอันนี้มีประโยชน์นะครับท่านยังไปห่วงอีกกฎหมายมรดกตายแล้วจะแบ่งยังไงนะครับนี่แม่นักกฎหมายถ้าเรายึดกฎหมายเนี่ยจะห่วงจะอะไรรายได้ไปหมดนะครับแต่ถ้าเรายึดศาสนาศาสนาสอนว่านะครับอย่าประมาทต่อความตายเพราะนั้นผมเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องมรดกเพราะใช้หมดเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องแย่งกันให้วุ่นวายนะครับ <laughs> สังเกตได้ว่าศาสนาจะให้ความเป็นธรรมกับทุกคนเท่าเทียมกันนะใครทำผิดข้อไหนก็ผิดข้อนั้นแต่กฎหมายไม่เท่าเทียมกันครับกฎหมายบอกว่ามีการเลือกปฏิบัตินะครับรัฐบาลมีโรงเหล้าต้มเหล้าได้ไม่ผิดกฎหมายประชาชนต้มเหล้าผิดกฎหมาย รัฐบาลมีสำนักงานสลากกินแบ่งออกหวยไม่ผิดกฎหมายประชาชนเป็นเจ้ามือหวยผิดกฎหมาย เห็นไหมครับมันไม่เท่าเทียมกันนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้ามีแต่ศาสนาอาจจะมีคนฝ่าฝืนจริงผมเห็นด้วยถ้ามีแต่ศาสนาการลงโทษอาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่ากฎหมายจริงผมเห็นด้วยแต่ถ้ามีแต่กฎหมายโดยไม่มีศาสนาคอยกำกับเชื่อเถอะครับผู้ที่รับกรรมก็คือประชาชนแน่นอนครับ
นี่
มาชัดเลยเห็นไหม
ฮะ
คำคมนะสรุปได้เฉียบมากแล้วมันยังเป็นปัจจุบันอยู่อะ
เออ
ถ้ามีกฎหมายโดยไม่มีศาสนาประชาชนจะเป็นผู้รับกรรม
อืม
นี่ไง
อืม
แสดงว่ากฎหมายดิ้นได้เหรอ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาพูดให้ดีมันจะมาด้วยกันอย่างเช่นกฎหมายหลายอย่างก็ได้มาจากศาสนา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นกฎหมายที่ลงโทษคนทั้งหลายก็ไอ้พวกผิดศีลทั้งหลายเนี่ยถูกไหม
นี่แหละพื้นฐานของกฎหมาย
ถูกไหมฮะ เอาแค่พื้นฐานนี่แหละศีลห้านี่แหละกฎหมายก็ออกมาจัดการตามนี่เลยไงใช่ไหม
ศีลห้า ค่ะ ได้เหรอ
ฆ่าคนอะไรสิ
ฆ่าคน
ฆ่าคนเนี่ย
ศีลข้อหนึ่ง
ขโมยทรัพย์นี่ก็ใช่ มากามากาเมเนี่ยใช่อย่างนั้นเลย
ยกเว้นไม่ได้เหรอข้อนี้บางคนมีมากกว่าหนึ่งนะ แล้วเป็นการสมยอมด้วยอย่างเงี้ยผิดเหรอ
อย่าพูดไปเรื่อยเปื่อยนะเดี๋ยวมันนั่นนะเอาอย่าไปยุ่ง
เดี๋ยวมันเข้าตัวใครบางคนไม่ได้มาอ่านหนังสือมาพี่อ่านหนังสือ
แล้วก็ มุสาพูดโกหกก็เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ได้นะให้ความเท็จ
แต่นี่ บางทีพูดโกหกแต่ก็ไม่โดนลงโทษดีๆนะ
จะพูดได้ไงอ่ะ
แล้วก็เนี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยเหล้าเพราะเรากินเหล้าเมื่อไหร่ไปเมาไปชนไปมีเรื่องแล้วถูกไหม
อันตรายละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพบว่าจริงๆกฎหมายกับศาสนามันก็ใกล้กันแล้วที่เขาก็เถียงกันเป็นเนี่ยมันจะเถียงกันได้อีกนะ
อืม
ว่าศาสนาเนี่ยมันจะยั่งอยู่ยั่งยืนยงแต่กฎหมายไม่แน่นอนสังเกตดูไหมรัฐบาลต้องแก้กฎหมายอยู่เลยถูกป่ะ
อ่าฮะ โดยเฉพาะ
แสดงว่ากฎหมายเนี่ยมันถูกแก้ไขได้แต่ศาสนาไม่แก้เห็นไหม
อย่านะ ของเขาปักหลักมา 2,600 กว่าปี
เอาถูกไหมอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าเกิดเป็นนักโต้ทีมันบางทีมันต้องคิดมุมไง
อ๋อเขาเรียกว่าหาเหตุหาผลมาหักล้างกันเพื่อความน่าเชื่อ
ต้องคิดมุม อ่า ใช่
เออ
ก็อย่างกฎหมายเนี่ยมันถูกแก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆมันนี่กฎหมายตั้งแต่สมัยเอาบางอย่างกฎหมายที่เราใช้วันนี้โอ้โหมันออกตั้งแต่สมัยก่อนปี2500อ่ะ
กฎหมายสมัยอำแด
โอ้
งอะไรน่ะ
อะไรก็ไม่รู้ละ
อำแดงเหมือนอะไรนั่นน่ะ
อะไรนะมาถึงวันนี้มันต้องเปลี่ยนไงถูกไหมฮะแล้วมาถึงกฎหมายวันนี้มันมีเรื่องดิจิตอลเรื่องอะไรทั้งหลายมาแล้วนะกฎหมายยังอนาล็อกอยู่เลยนะ
อืม โอ้โห เออแต่มันไม่ทัน
เนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาโต้กันเนี่ยมันต้องให้ได้ถึงขนาดนี้ถูกไหมฮะ
มันต้องเอาเหตุเอาผลเอาหลักฐานอ้างอิงมาจนกระทั่งผู้ฟังเนี่ยเชื่อหรือคล้อยตามนั่นแหละคือเป็นจุดของชัยชนะที่เริ่มเปิดประเด็นไว้ละ
อ่า ใช่ไหมเออ
เออ
แล้วก็ทีนี้ศาสนาเนี่ยผมฟังดูแล้วก็พูดเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดถึงศาสนาพูดอย่างเดียวจริงๆมันมีศาสนาอื่นด้วยไง
หลายศาสนานะในประเทศไทยก็หก
ถูกไหมจริงๆในข้อเท็จจริงมันต้องอย่างนั้นถูกไหมฮะแต่ทุกศาสนามันก็จะมีกรอบมีข้อกำหนดหมดถูกไหมครับ
หกศาสนา ค่ะมีข้อกำหนดมีทฤษฎีอะไรที่เป็นครรลองแต่ละ
เออ
ศาสนาซึ่งแตกต่างกันไปในเรื่องปลีกย่อยแต่ว่า
อ่า อ่า เออ
แก่นก็คือบอกทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
เออ
แล้วพี่ก็ยังเชื่อนะว่ากฎหมายเนี่ยเพื่อเอาไว้กำกับพฤติกรรมแต่ศีลธรรมเนี่ยเอาไว้กำกับจิตใจ
อืม โอ
คนเราจะทำอะไรเนี่ยมีศีลธรรมก่อน
้ ใช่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 
มันถึงจะออกมาเป็นพฤติกรรมเพราะนั้นกฎหมายมาทีหลังสิ
ถูกต้องเลย ใช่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 
กำกับทีหลัง
กฎหมายเนี่ยมันเกิดจากมันต้องมีการปฏิบัติที่มันไม่ถูกต้องก่อนถึงค่อยมาเขียนเป็นกฎหมาย
อ๋อ
กฎหมายจะไม่มีอะไรนำก่อน
อ๋อต้องมีเหตุก่อน
ต้องมีเหตุก่อนอันนี้หลักการเลยนะ
จ้ะ
กฎหมายจะไม่นำก่อนเช่นสมมติอย่างเงี้ยเอ๊ะอยู่ๆคนนี้อะไรน่าดูพี่แอ้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยมันต้องวันหลังนี่ต้องสวยโดยที่แบบถึงแม้อายุมากแล้วยังสวยอยู่ในนะทั้งๆยังไม่ได้เห็นนะ
อาจารย์ไม่ต้องสมมติ
ก็เลยออกกฎหมายมาบอกว่าผู้หญิงต่อไปนี้เมื่ออายุ70แล้วห้ามสวย
ห้ามสวยอ๋อเหรอ
มันออกไปกฎหมายอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ ออกไปอนาคตงี้ไม่ได้เหรอ
มันไม่ได้แล้วมาถึงวันนี้ก็ต้องแก้สิ
เออ ว่า
เพราะว่ามันวันนี้มันยังสวยอยู่อะ
พี่อะไร พี่แก้สวยหรือกฎหมาย
ไม่ใช่แก้พี่หมายถึงว่าแก้กฎหมายอะถูกไหม
อ๋อ พูดอะไรก็ไม่
ก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยมันต้องออกหลังจากที่มันเกิดเรื่องขโมยเนี่ยถึงจะห้ามไปแล้วแต่ละเรื่องผิดเรื่องกฎหมายคอมพิวเตอร์มันก็ละเมิดกับทางคอมพิวเตอร์
คำไทยๆเนี่ย มันออกไปแล้ว
นั่นแหละมันถึงได้กลายมาเป็นกฎหมาย
กฎหมายถึงได้ตามไปเพื่อกำกับเอาไว้ว่าอย่าทำล้ำไปจากนี้อีก
ถูกต้องแต่ศาสนาสังเกตดูไหมกำหนดมาก่อนล่วงหน้าตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่องถูกไหม
โดยเฉพาะศาสนาพุทธของเราใน 2,600 กว่าปีแล้วนะ
ถูกไหม หลายเรื่องเนี่ยคือเฮ้ยนี่
ยังเป็นความจริงอยู่ณปัจจุบัน
เราผ่านมาต้อง 2,500 กว่าปีแล้วเนี่ยนะเฮ้ย ทุกวันนี้เกิดขึ้นแล้วทำไมตอนสมัย
ยังใช้ได้อยู่
2,500 ตอนก่อนเริ่มต้นทำไมมันเขารู้ว่าตั้งแต่ตอนนั้นแหละถูกไหมฮะ
ถูกอาจารย์ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเกี่ยวกับการ ผิดเพศลักกเพศกันเกิดขึ้นแล้วนะมีในพระไตรปิฎกโอ้สมัยนี้นะ
ใช่ไหม
LGBT อะไรนะ
LGBTQ
นี่เห็นไหม
อืม
พุทธศาสนาในพระไตรปิฎกมีมาก่อนแล้วโอ้เดี๋ยวเราต้องมีเรื่องละอย่างนี้
เอางี้แบบพอพูดเรื่องโต้วาทีมันชักคันปากผมมันอย่างว่าเราก็นักโต้วาทีเก่า
คันปากนักโตวาทีเก่าใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยดีไหม
รู้ได้
ฮะ